หลักสูตรการประยุกต์ใช้ Google Apps ในการจัดการเรียนรู้ยุค Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสาระย่อยทั้งหมด อีก สิบ สาระนะครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องแรกเลยคือการใช้งาน Google Drive นะครับ ใช้ในการเก็บข้อมูลบนคลาวด์ เรื่องที่สองนะครับก็คือการใช้งาน Google Map นะครับในการจัดการเรียนรู้ในการเรียนการสอนจะใช้ยังไงบ้าง เรื่องที่สามครับเรื่องของการใช้งาน Google Form นะครับ ใช้ทำข้อสอบ ใช้ทำแบบสอบถามนะครับ ต่อไปครับเรื่องที่สี่ก็เป็นเรื่องของการใช้ Google Doc นะครับ ที่ใช้ในการแก้ไขข้อข้อมูล ไฟล์ Word หรือสแกนเอกสารจากไฟล์รูปภาพ มาเป็นตัวหนังสือ นะครับ เรื่องที่ห้าครับ ก็เป็นเรื่องของ Google Sheet นะครับสาระย่อยนั่นคือการใช้ Google Sheet ซึ่ง ใช้สำหรับการขอข้อมูลออนไลน์ จากเทมเพลตที่เราสร้างเอาไว้นะครับ เช่นใบเช็คชื่อ แบบเช็คเวลาเรียน นะครับ แบบเรียลไทม์นะครับ สาระย่อยที่หกคือเรื่องของ Google Slide นะครับ ก็จะใช้ในการสร้างสไลด์นำเสนองาน สร้างวุฒิบัตรนะครับ สร้างรายงานการสอนต่างๆ ต่อไปครับสาระย่อยที่เจ็ดก็เป็นเรื่องของ Google Calendar นะครับ ซึ่งใช้สำหรับการกำหนดการต่างๆ เช่น วันส่งงานวันสอบ หรือนัดทำกิจกรรมต่างๆ ตาม ตามงาน ที่สอน นะครับ จะใช้กับกลุ่มบริหารวิชาการในการจัดทำปฏิทินแต่ละปีการศึกษา ต่อไปสาระที่แปดก็คือเรื่องของการ ใช้ Google Google Search นะครับ ในการค้นหาสิ่งของที่เราต้องการ ต่อไปครับเรื่องสาระย่อยที่เก้าก็คือเรื่องของ Google Assistant นะครับ ซึ่งเป็นการใช้ค้นหาข้อมูลทุกอย่างใน Google ทันทีด้วยการสั่งการด้วยเสียง สาระย่อยที่สิบนะครับ สุดท้ายนะครับคือเรื่องของ Google Jamboard ก็จะใช้สำหรับการวาด Mind Map หรือทำกิจกรรมกลุ่ม ที่ต้องการใช้ความคิดร่วมกันในการออกแบบ นะครับ ทั้งหมดที่สิบสาระก็คือเรื่องของ อที่อยู่ในหลักสูตรการประยุกต์ใช้ Google App ในการจัดการเรียนรู้ยุค Thailand สี่จุดศูนย์